เบิ่งพี่น้อง สามหน่อนี่มีความสุขหลาย อยู่ในบ้าน เบิ่งขี้ดินมันโลด หอบขี้ดินเข้ามาในบ้าน เปิดพัดลมให้แล้วมันแน่นอนเสยอยู่ พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ <laughs> ค่ำมานี่เพิ่นสิแล่นเข้ามาในบ้านโลดเด้พี่น้อง แล่นเข้ามาแล้ว นอนแปะลง อยากให้เฮาเปิดพัดลมให้ กวาดนำก็บ่ทันขี้ดิน นี่ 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 ตาซัง นี่ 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 ซังแท้ นี่ อีพ่อ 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 หึ อีพ่อ เฮ้ย อะไรคะ อะไรคะ <laughs> อิหยังลูก หึ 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 โอ้ย นี่ หึ อะไรคะ จีจี้คนสวย อะไรคะ อะไรคะ ฮะ อะไรลูก หึ ว้าย ลำเพลิน ลำเพลินรูปหล่อ มาเร็ว ลำเพลิน